ครับ สวัสดีครับ ลูกเพจรายการ singo chanel พบกันอีกเช่นเคยครับ กับการไลฟ์สด ตลาดคริปโตนะครับ ประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันจันทร์ นี้เป็นวันจันทร์ เราก็ไม่รอช้านะครับ ไป เข้าไปดู สถานการณ์ ของวงการคริปโตเลยครับว่า จะเอาอยัางไงต่อไปนะครับ รอสักครู่นะครับ ครับ เราก็มาที่ บี ดี ซี เลยนะครับ กราฟวีคก็ยังบอกให้ออกนะครับ ก็คือ ตรงนี้เหมือนมันจะตัดขึ้นนะครับ แต่ภาพรวมเราต้อง ดูกราฟเดือนเป็นหลักนะครับ นี่ มันตัดลงมาขนาดนี้ใครจะกล้าเข้าครับ ตัดลงมาขนาดนี้ใครจะกล้าเข้าครับ เดี๋ยวเราไปวัด ปรับฐานดูนะครับ ปรับฐาน ถ้ามันจะลงมา จากตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบหกจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นี่เลยครับ ยังไงก็ต้องห้าหกแสนครับ เรา บี ดี ซี เป็นไปไม่ได้ครับที่จะขึ้นเพราะว่าวอลุ่มไม่มีเลย ห้าหกแสนนะครับ ตัวอื่นก็เช่นกันนะครับ มีแต่บอกให้ออก อันนี้ก็แจ้งจะตัดหัวขึ้น จริงๆมันก็ลงแล้วแหละครับ คือ ก็เป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับ เจ้าเขาจะ หลอกเรา เวลา เนี่ยมันมาถึงยอดตรงนี้ นะครับ เจ้าเขา บริษัทนั่นวงการนี่รับ บิตคอยแทนเงินสดหรือรับเหรียญนั่นเหรียญนี่แทนเงินสดเนี่ย เพื่อหลอกให้ เทของใส่มือเรานะครับ คือเขา จะขายนะครับ ก็พูดอะไรมาก็ต้องมีผลประโยชน์นะครับ ข่าวข่าวดีๆ ส่วนข่าวร้ายๆนี่เขาจะมาไว้ตรงนี้นี่ครับ คือ ไว้ทดสอบคนที่ ติดดอยแล้วถือถือยาวนะครับ มาถึงจุด จุดที่ต่ำสุดของเขาเขาก็ เอาสารคริปโตเหรียญขยะไม่สามารถทำอะไรได้หมดอนาคตประมาณนั้น เพื่อให้เราขายในราคาที่ถูก เขาก็จะได้ซื้อเก็บเหมือนเดิมมันก็เป็นวัฏจักรครับ เหมือนเดิมท่าเดิม ไม้เดิมลูกไม้เดิมๆแล้วเราก็ตายที่ท่าเดิมเหมือนเดิมนะครับ ตั้งใจว่าจะไม่ตายที่ยอดเราก็มาตายที่ยอดเหมือนเดิมนะครับ นั้น โอ้ ไม่ว่าเหรียญอื่นๆนะครับ จะเอาให้ดู ดูเหรียญ หมาครับ เหรียญหมาก็เช่นกันครับ ในรอบของมันเนี่ยมันก็ขึ้นมาสูงแล้วเนี่ย แต่ถ้า คนไม่มีข้อมูลเขาก็ไม่รู้ว่านี่คืออะไร ยิ่งมันขึ้นมาสูงๆนี่มันมีนัยยะสำคัญครับ ก็ต้องไปดูประกอบกับเหรียญอื่นๆรอบของมันนะ มีนัยยะสำคัญ ดูที่ ไอ ไอ ก็ได้ครับ นี่ไง นัยยะสำคัญมันขึ้นมาตอนแรก มันก็สูงแล้วเนี่ยขึ้นมา ใครกล้าเข้าก็เก่งครับนี่ มันก็มาพีค ตรงนี้ ซึ่งเราก็ยังกล้าเข้าอยู่ คือมันพีคสุดๆก็คือร้อยไม่เกินนี่ครับ เราก็ยังกล้าเข้ากันอยู่นะครับ มันควรที่จะมากล้าตรงนี้เนี่ยครับ คือมันมีนัยยะสำคัญทุกเหรียญเลยครับเหรียญเกิดขึ้นใหม่ๆเราคิดว่าเออ บี ซี ลงมันไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะลงเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาใหม่ไม่ใช่มันลาก มันเป็นเชื่อมต่อเส้นประสาทเดียวกันเลยครับ คือถ้า บี ดี ซี ตายเหรียญอื่นก็ตายหมด ถ้า บี ซี พาขึ้นก็ขึ้นกันหมด ไม่มีข้อยกเว้นครับ ที่เราจะต้อง เราชาวเม่าจะต้องจำกันให้ได้คือ คือขั้นมันพีคแล้วนะครับ ถ้ามันพีคแล้วเนี่ย ไม่ควรเข้าทุกกรณี เครื่องช้าหน่อยนะครับ ขออภัย ค้างละ ลากกันต่อไปนะครับ มาคอเคลียร์ตรงนี้ใครเข้าก็บ้าแล้วนะครับตรงนี้ ใครในเข้าก็ต้องรอลงมาตรงนี้ แต่ถ้าเป็นขาลงไม่แนะนำครับ หลุดแน่นอนทำไมอย่างนี้ขาลง ตรงนี้รับไม่อยู่ต้องเราต้องรอให้กลับตัวเป็นขาขึ้นชัดเจนนะครับ ถึงหน้าเข้า ไอ้พวก indicator พวกนี้มันก็หลอกเราหมดแล้ว เวลาบอกเข้าตรงนี้มันก็ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเรื่อยๆเอาไปมาแล้วก็ดอย อันนี้เอาเอาไว้ดูกราฟเดือนครับ คือถ้าถ้ามันบอกให้ออกก็คือออกครับ นี่ เตือนเร็ว บอกให้ออกก็คือเรา ถืออยู่ก็ขายป้องกันความเสี่ยงถ้ายังถืออยู่ แต่ถ้าใครยังไม่ถือก็คือเห็นอย่างนี้อย่าเข้าเลยนะครับ ตายอย่างเดียวนะครับ ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้ก็คือ ที่วิเคราะห์ไว้ก็คือ มันก็ยังไม่น่าเข้านะครับ ก็รอให้มันมีสัญญาณดีๆก่อนค่อยเข้าแล้วกันมันไม่สายหรอก เราซื้อตอนไหนก็ได้ตลาดก็อยู่นี่ ไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับ ใครรีบร้อนกลัวตกรถก็ต้องเข้าไปดอยเหมือนเดิม ครับขอบคุณครับติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ